นางดวงพรรอดพยาอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ากระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมทำงานกับกรมบังคับคดีอย่างใกล้ชิดในการใช้มาตรการบังคับทางปกครองสืบทรัพย์ยึดอายัดและขายทอดตลาดทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ 6 รายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 20,000 ล้านบาทนะคะโดยยอมรับว่าคดีนี้มีความคืบหน้าล่าช้าเนื่องจากไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับคดีทางปกครองจึงต้องอาศัยเวลาในการทำความเข้าใจและไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศซึ่งกระทรวงนั้นอยู่ระหว่างดำเนินการและรวบรวมเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องในการตั้งเรื่องยึดอายัดทรัพย์และก็คาดว่าจะสามารถตั้งเรื่องและส่งให้กรมบังคับคดีได้ภายในวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะด้านนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคลอธิบดีกรมบังคับคดีกล่าวว่าการทำงานร่วมกันนั้นไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งจนเป็นเหตุให้การดำเนินการคดีนั้นล่าช้าแต่ติดที่ขั้นตอนและระเบียบปฏิบัติค่ะที่ต้องดำเนินการคดีทางแพ่งโดยกรมบังคับคดีไม่สามารถดำเนินการได้หากโจทก์นั้นไม่ได้มีการตั้งเรื่องเสนอมายังกรมเพื่อดำเนินการยึดอายัดทรัพย์เพราะว่ากรมนั้นเป็นเพียงหน่วยงานสนับสนุนไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีนี้ซึ่งหากหน่วยงานที่เป็นโจทก์ฟ้องส่งเอกสารครบถ้วนก็จะสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วค่ะโดยคดีดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นคดีปกครองที่ต้องอนุโลมใช้ทางแพ่งมาผสมดังนั้นเรื่องระยะเวลาจึงเป็นหน้าที่ของศาลด้วยนะคะหากอายุความเกิน 10 ปีก็สามารถขยายคดีความได้ค่ะ